ที่พื้นที่
ชุมชนท่าอิฐวัดแสงค่ะ ปัญหาที่เกิดเวลานี้ก็คือน้ำเวลามามันเป็นปลายน้ำค่ะ เวลามันท่วมเนี่ยมันก็จะท่วมนานกว่าคนอื่นเขา เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมันท่วมมาตั้งแต่ถ้าบ้านไหนต่ำเนี่ยมันจะท่วมมาตั้งแต่ น้ำมันมาเร็วก็กันยาค่ะ บางคนก็ท่วมมาเป็นเดือนแล้วค่ะ บางคนก็15 วัน
ถ้าเปรียบเทียบกับครั้งที่แล้วนี่เมื่อปี54
ปีนี้เยอะกว่า54ค่ะ เยอะกว่าบล็อกหนึ่งอะ
บล็อกหนึ่งเลยเหรอครับ
ค่ะ เกือบประมาณสัก20-30 เซนตอนนี้นะคะ ที่มันขึ้นมาค่ะ
ครับผม ตอนนี้เป็นห่วงอะไรบ้างต้องการให้รัฐบาลหรือว่า ผู้นำชุมชนเข้ามาทำอะไรบ้างครับ
ก็มา ช่วยเหลือดูแลคนพิการ ผู้สูงชราผู้ค่ะ ว่าก็อยู่กันยังไงบางทีเขาก็ลำบาก เพราะว่าบ้านชั้นเดียวจะลำบาก ถ้าบ้านสองชั้น
แสดงว่าที่นี่ผู้ป่วยติดเตียงเยอะเหรอครับ
ก็ มีค่ะมีเยอะอยู่ แล้วก็คนชุมชนเป็นคน ชราเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ เด็กคนชราทางชุมชนจะเยอะหน่อย
ปัญหาที่มากับน้ำ
ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไร ค่ะ นะใช่ใช่ก็จะมีน้ำกัดเท้าตอนนี้คือน้ำมันยังขึ้นลง
ขึ้นลงอยู่
มันยังค่ะ มันยังไม่เป็นปัญหา แต่ปัญหาคือความเครียดของการทำมาหากินมันนานไงน้ำมันนานค่ะ แล้วตอนนี้คือน้ำเหนือยังไม่มา
เดี๋ยวถ้ามานี่เราจะไม่รู้ว่าระดับ
เราก็ยังไม่รู้ว่าจะระดับไหน ถ้าน้ำเหนือมา แล้วก็คืออยากให้มันนาน เพราะถ้ามันแช่นานเนี่ย มันไม่ดีต่อสุขภาพจิต <laughs> ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ค่ะค่ะ